สวัสดีค่ะทุกคนกลับมาเจอกับเพียวกันอีกแล้วนะคะ คลิปนี้นะคะเพียวก็จะมาแชร์สูตรสมูทตี้ที่เพียวชอบทำกินเองนะคะ เนื่องจากว่านางทำง่ายนะทุกคนแล้วก็อร่อยด้วยนะคะ จะมีด้วยกันสองสูตรนะคะ เอาไว้สำหรับในช่วง diet นะคะ ช่วยดูแลเรื่องรูปร่างเรื่องหุ่นของเราอะไรอย่างนี้นะคะ แล้วก็อีกสูตรหนึ่งจะเป็นเรื่องผิวนั่นเองค่ะทุกคนอร่อยแน่นอนนะคะ แต่ว่าก่อนอื่นที่เราจะไปทำสมูทตี้กันนะคะ เรามาดูแลตัวเองกันภายนอกกันก่อนดีกว่านะคะ วันนี้นะคะเพียวก็มี item นะมาแนะนำแล้วก็บอกต่อเพื่อนๆกันนะคะ เนื่องจากว่าช่วงที่ผ่านมานะคะ มีหลายๆคนเนี่ยทักว่าผิวเพียวอ่ะดูดีขึ้นทุกคนคือแบบมันดีใจมากนะคะ ก็เลยอยากจะเอามาแชร์กันจริงๆอ่ะเพียวลองใช้ตัวนี้เนี่ยตามคำแนะนำของทางแบรนด์นะคะ ครบหนึ่งเดือนหรือว่าสี่สัปดาห์นะทุกคนก็เดี๋ยวจะเอามาเล่าให้ฟังนะคะว่าตัวนี้เนี่ยคืออะไรนะคะ ก็ต้องขอเท้าความก่อนนะคะว่าปีนี้นะคะเพียวอายุ ยี่สิบหก แล้วนะคะ ทุกคนก็ถือว่าเป็นวัย ยี่สิบ แบบกลางๆ แต่กำลังจะไปสู่วัย ยี่สิบ ปลายอะไรอย่างเงี้ยเนาะปัญหานะที่เพียวเจอนะตอนนี้หลักๆเลยนะคะ ก็จะมีเรื่องของความเกิดริ้วรอยบางจุดแล้วนะคะ เฮ้ยทำไมมันมาเร็วขนาดนั้น เอาจริงๆเพราะว่าตอนนี้ชีวิตเราอ่ะมันต้องเจอกับแบบสิ่งเร้าต่างๆมากมายเลยนะคะ ไม่ว่าจะเป็นแสงแดดมลภาวะ หรือแม้กระทั่งตัวหน้าจอโทรศัพท์ของเราที่เราใช้เนี่ยทุกคนทำให้เกิดริ้วรอยบนใบหน้าของเราได้นะคะ รวมไปถึงปัจจัยอื่นเช่นความเครียดการนอนดึก หรือว่าเรื่องอายุที่มันมากขึ้นนั่นเองทุกคน และสำหรับผลิตภัณฑ์ที่เพียวลองใช้มาทั้งหมด สี่ สัปดาห์นะคะ ก็คือตัวนี้เลยค่ะ เป็น Laneige Perfect Renew Youth Retinol Cream นะคะ ตัวนี้เลยจะมาเล่าให้ฟังว่ามันเลิศมันปังยังไง แล้วมันเหมาะกับผู้หญิงวัยว่าเริ่มโตขึ้นแบบเรายังไงนะคะ เขาเป็นตัวเรตินอลบริสุทธิ์นะคะ มากถึง เก้าสิบห้าเปอร์เซ็นต์ เลย หลักๆของเขาเลยนะ เขาก็จะช่วยกระตุ้นการสร้างคอลลาเจนนะคะ แล้วก็ต่อต้านริ้วรอยที่เกิดจาก phone face นั่นเอง ซึ่ง phone face นะคะก็คือการเนี่ยเวลาที่เราใช้โทรศัพท์คุยโทรศัพท์หรือสาเหตุหลักๆ ที่ทำให้เกิดริ้วรอยของคนในยุคสมัยนี้เลยนะทุกคน ตัวนี้นะคะเขาก็มี สาม ส่วนผสมนะ ที่จะช่วยแก้ปัญหาพวกริ้วรอยของเรานะคะ ก็จะมีตัวแรกเลยอย่างชื่อที่เขาบอกเลยนะคะ ก็จะเป็นตัว Super Pure Retinol นะ หรือว่าตัว Retinol บริสุทธิ์ค่ะ ที่เขามีความบริสุทธิ์ถึง เก้าสิบห้าเปอร์เซ็นต์ นะคะ ตัวนี้จะเป็นตัวหลักนะที่เขาจะช่วยกระตุ้นการสร้างคอลลาเจนเอาจริงผู้หญิงมออายุเยอะขึ้นอ่ะคอลลาเจนมันก็จะค่อยๆลด ค่อยๆลดลงนะคะ ตัวนี้เขาก็จะไปช่วยเพิ่มการสังเคราะห์ของคอลลาเจนนะคะ แล้วก็ขัดขวางการย่อยสลายของคอลลาเจนด้วย ก็อันที่สองค่ะ ก็จะเป็นตัวไตรเปปไทด์จากฝรั่งเศส ไอตัวเปปไทด์ตัวนี้เขาจะมีการเหมือนเป็น feel ส่งสัญญาณไปสู่เซลล์กระตุ้นการสร้างคอลลาเจนนะคะ เมื่อเขาพบว่าตัวคอลลาเจนเนี่ยมันถูกทำลายมากเกินไปแล้ว เขาก็จะส่งสัญญาณไปให้ช่วยกระตุ้นการสร้างคอลลาเจนนะ แล้วก็ตัวที่สามนะคะ เป็นกรดไฮยาลูโรนิก ห้า ชั้นนะคะ หรือว่า ห้า layer ตัวนี้เนี่ยก็จะเข้าไปช่วยเติมเต็มความชุ่มชื้นให้กับผิว เพิ่มความแน่น เร่งความกระชับให้กับผิวเรานะคะ หลักๆเลยเนี่ยเร่งความกระชับในสามโซนผิวนะ ก็จะได้แก่ใต้ตา ร่องรอยยิ้ม ตรงนี้ แล้วก็มุมปากของเรานะคะพอผิวเราอ่ะมันได้รับพวกกรดไฮยาลูรอนิกอย่างเพียงพอแล้วเนี่ยก็จะส่งผลให้พวกริ้วรอยของเรานะคะมันดูตื้นขึ้นผิวดูกระชับขึ้นอิ่มแน่นแล้วก็เต่งตึงนั่นเองนะนอกจากสามตัวหลักๆที่พี่บอกไปแล้วนะคะเขาก็ยังมีส่วนผสมของใบบัวบกด้วยซึ่งใบบัวบกเนี่ยมันก็จะช่วยบรรเทาแล้วก็ซ่อมแซมผิวที่มีความไวต่ออาการแพ้นะคะแล้วก็กรดทรานซามิกค่ะตัวนี้เนี่ยจะมีสารต่อต้านอนุมูลอิสระแล้วก็ทำให้ผิวของเราเนี่ยเปล่งปลั่งมากยิ่งขึ้นนะคะและวิธีใช้นะซึ่งเพียวเนี่ยใช้ตามคำแนะนำของทางแบรนด์เลยนะคะก็รู้สึกว่าผิวเราอ่ะมันกระชับขึ้นแล้วก็เต่งตึงขึ้นอย่างเห็นได้ชัดเลยนะคะในช่วงสัปดาห์แรกนะให้เพื่อนๆนะคะใช้คืนเว้นคืนค่ะในปริมาณของเม็ดถั่วเขียวนะทุกคนแล้วก็ทาเฉพาะจุดที่เรามีริ้วรอยนะคะสัปดาห์ที่สองก็จะเริ่มใช้ทุกคืนและในปริมาณเป็นเม็ดถั่วเขียวนะคะแต่ว่าก็ยังทาเฉพาะจุดที่มีริ้วรอยและสัปดาห์ที่สามนะคะก็ใช้ทุกคืนเลยในปริมาณเม็ดถั่วเหลืองนะคะก็คือเริ่มใหญ่ขึ้นแล้วก็ทาให้ทั่วผิวหน้าของเรานะคะและสัปดาห์ที่สี่ก็ใช้ทุกวันนะคะทั้งเช้าก่อนนอนในปริมาณเม็ดถั่วเหลืองนะคะแล้วก็ทาให้ทั่วใบหน้าเราก็จะรู้สึกว่าหน้าเราอ่ะมันจะมีความแบบเต่งตึงกระชับขึ้นตัวนี้นะคะเขาสามารถใช้ได้กับแปดจุดริ้วรอยบนใบหน้าเลยนะก็สามารถหาซื้อได้แล้วนะคะที่เคาน์เตอร์ Laneige ทุกสาขานะคะหรือว่าจะสั่งช่องทางออนไลน์ของเขาก็ได้นะคะแล้วก็ถ้าใครที่อยากจะรู้ข้อมูลเพิ่มเติมก็สามารถเข้าไปดูรายละเอียดได้ที่แฟนเพจของ Laneige Thailand ได้เลยนะคะไปปั่นสมูทตี้กินกันเดี๋ยวเรามาดูกันนะคะว่าสูตรสมูทตี้ที่เพียวมาฝากวันนี้จะมีอะไรบ้างจ้า
สูตรแรกนะคะ สูตรนี้เนี่ยเพียวว่าเพื่อนๆหลายๆคนน่าจะเคยเห็นเพียวทำบ่อยๆนะมีอยู่ช่วงหนึ่งนะคะ สูตรนี้เนี่ยเพียวจะชอบทานเป็นตอนเช้านะ ก็จะมีสตรอเบอรี่มีกล้วยนะคะ แล้วก็ปกติเพียวจะใช้เป็นแบบผง shake นะคะ แล้วก็ผสมกับนมใส่นมลงไปด้วยใช่ไหมแต่ทีเนี้ยเพียวกลัวว่าเพื่อนๆบางคนน่ะเอออาจจะไม่มีนะคะ เพียวก็เลยวันนี้เดี๋ยวจะลองทำเป็นตัวโปรตีนเวย์พลัสแบบนี้ดูนะ ทุกคนก็มันเหมือนเป็นนมนมน้ำน้ำมาแล้วนะคะแต่การนะคะเราก็ ใส่กล้วยใส่สตรอเบอรี่สตรอเบอรี่อันนี้เป็นสตรอเบอรี่แช่แข็งทั่วไปเลยนะคะ ปึ๊บใส่ลงไปแล้วก็เป็นกล้วยนะคะ ใส่แค่นี้เลยเพราะว่าทุกอย่างเราแช่ตู้เย็นมานะคะทุกคนมันก็จะเย็นอยู่แล้วนะคะ สูตรที่สองเขาบอกว่าง่ายมากๆนะคะ สูตรนี้เนี่ยเราจะมาดูแลผิวเติมวิตามินซีให้กับผิวของเรานะคะ ก็ปกติถ้าพูดถึงวิตามินซีพูดถึงความผิวอมชมพูอะไรเงี้ยเราก็จะนึกถึงมะเขือเทศใช่ไหมแต่ว่าเพียวเป็นคนที่ไม่ชอบกินมะเขือเทศทุกคน <laughs> เราก็เลยแบบรู้สึกว่าเอออยากเติมวิตามินซีไงเราก็จะเอามะเขือเทศนะคะมาผสมกับสตรอเบอรี่เพื่อให้เขาเนี่ยมันมีความแบบเปรี้ยวๆอมหวานนิดนึงอะไรอย่างเงี้ยแต่ว่าเราจะไม่ใส่พวกไซรัปหรือน้ำเชื่อมอะไรเพิ่มนะคะเราจะใช้รสชาติธรรมชาติของเขาเลยอ่ะเออผสมกันนะแล้วก็อาจจะเติมน้ำแข็งหรือว่าเติมน้ำเย็นลงไปนะคะเพื่อให้มันแบบว่าทานง่ายมากยิ่งขึ้นนะคะนี่เลยดูตามสัดส่วนของเพื่อนๆเอาเลยนะคะก็ใส่ลงไปทั้งหมด ปึ๊บอย่างนี้ เพื่อนๆจะใส่เป็นน้ำแข็งก็ได้นะ แต่ว่าเพียวจะใส่เป็นน้ำเย็น น้ำเย็นจัดๆเลยนะคะ ก็ใส่ลงไป ให้พอท่วมนิดนึงนะ ไม่ต้องแบบสูงขึ้นมากนะคะ ง่ายมาก บางคนจะเติมเป็นโยเกิร์ตลงไปก็ได้นะคะ
และนี่นะคะก็เป็นสมูทตี้สองสูตรนะที่เบลชอบทำทานนะคะ เพราะว่ามันง่ายทุกคนอย่างที่เบลอย่างที่เพื่อนๆเห็นว่ามันไม่มีอะไรเยอะเลยนะคะ ใส่ไปแบบประมาณนี้นะอ่ะอย่างสูตรแรกนะคะ สูตรนี้เนี่ยจะช่วยเรื่องตอนที่เพียว diet นะคะ ทุกคนเพราะว่ามันก็มีทั้งโปรตีนนะแล้วแล้วก็มีกล้วยแล้วก็ใส่สตรอเบอรี่เข้าไปนะคะ จริงๆสูตรนี้สามารถปรับได้นะอย่างปกติทั่วไปอ่ะถ้าเพียวไม่ได้ใส่เป็นโปรตีนอันเนี้ยเพียวก็จะใส่เป็นนมถั่วเหลืองแทนนะคะ ใส่นมถั่วเหลืองผสมกล้วย แล้วก็มีสตรอเบอรี่อะไรอย่างเงี้ยแต่ว่าอยากได้ความช็อกโกแลตไงเออบางทีเพียวก็จะใส่เป็นผง shake แต่ว่ากลัวเพื่อนๆบางคนไม่มีเนาะก็ใส่เป็นแบบโปรตีนที่เป็นแบบสำเร็จรูปแบบนี้มาแล้วก็ได้นะคะ นี้นะเพียวก็จะทานเป็นมื้อเช้านะคะ หรือไม่ก็มื้อเย็นนะทุกคนก็จะกินประมาณนี้ในช่วง diet นะคะ ตัวนี้สำหรับใครที่อยากดูแลผิวแต่ว่าไม่ชอบกินมะเขือเทศเพียวๆแบบนั้นนะแต่ก็แต่ว่าอยากกินแบบความ fresh fresh สดชื่นสดชื่นเปรี้ยวๆสตรอเบอรี่มะเขือเทศค่ะ ใครที่ไม่ชอบทานมะเขือเทศนะคะพิวก็แนะนำสูตรนี้นะเป็นมะเขือเทศผสมกับสตรอเบอรี่นะทุกคนรสชาติมันจะมีความแบบเปรี้ยวๆแต่ว่าก็ยังได้กลิ่นแต่ก็ยังได้มีความรสชาติของมะเขือเทศอยู่แต่ว่าไม่แรงจนทำให้เราแบบกินไม่ได้นะมันก็มีกลิ่นสตรอเบอรี่แทรกเข้ามานะคะอร่อยมากๆอันนี้แล้วก็กินตอนเช้านะทุกคนแนะนำสดชื่น fresh มากแล้วก็ช่วยในเรื่องของขับถ่ายด้วยนะคะจะเรียกว่าสมูทตี้ไหมอะเออเป็นแบบสูตรน้ำปั่นสูตรสมูทตี้อะไรเงี้ยเออชอบปั่นทานเองนะก็เอามาแชร์เพื่อนๆกันนะคะเพราะว่าเป็นสองสูตรที่ทำง่ายนะในช่วงนี้นะคะนอกจากที่เราเนี่ยจะดูแลตัวเองจากภายนอกนะทุกคนทาครีมบำรุงผิวอะไรอย่างนี้นะคะก็อย่าลืมดูแลจากข้างในด้วยนะคะวันนี้ไปก่อนนะคะไว้เจอกันใหม่คลิปหน้าค่ะบ๊ายบาย